ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน การประเมินคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครสวรรค์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม การคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด กลุ่มอู่ข้าวอู่น้ำ
จัดทำโดย นางชมัยภร ภัทรเรืองชัย ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบรรพตพิสัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอบรรพตพิสัย รักษาการผู้อำนวยการ สกร.อำเภอแม่เปิน
พร้อมด้วยบุคลากรส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน หลักเกณฑ์การประเมินคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ มีทั้งหมด แปด ด้าน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน ปฏิบัติงานทั้ง แปด ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง จำนวนสมาชิกในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน เป็นสมาชิกในระบบ พร้อม ครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปินเป็นสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปินเป็นสมาชิกในระบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ด้านที่ สอง การประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้เรียนและประชาชนเข้าใจในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้เรียนและผู้รับบริการในรูปแบบออนไลน์ ทางแอปพลิเคชันต่างๆ เฟซบุ๊ก ไลน์ ในการพบกลุ่มและป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆ ด้านที่ สาม การมอบหมายบุคลากรดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ครบทุกตำแหน่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน มีการมอบหมายบุคลากรดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ครบทุกตำแหน่ง จำนวน สี่ ตำแหน่ง ได้แก่ หนึ่ง แอดมิน สอง Super Safety Center Operation สาม Safety Center Operation สี่ Safety Center Action
ด้านที่ สี่ การให้ความรู้การใช้งานระบบและทดลองการแจ้งเหตุในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน ดำเนินการจัดโครงการการอบรมให้ความรู้การใช้งานระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center พร้อมทั้งสรุปผลการดำเนินงาน ดำเนินการจัดอบรมการสาธิตการใช้งานโปรแกรมและระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ให้แก่บุคลากร ผู้เรียน และผู้รับบริการ บุคลากรและผู้เรียนผู้รับบริการมีความรู้ความเข้าใจในการใช้งานในระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ผลการประเมินความรู้ความเข้าใจของผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ คนอยู่ในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านที่ ห้า การใช้แนวทางการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปินได้ร่วมประชุมชี้แจงการใช้แนวทางการดำเนินสถานศึกษาปลอดภัย และวางแผนจัดทำแผนเผชิญเหตุ จัดกิจกรรมและโครงการส่งเสริมทักษะในด้านความปลอดภัย ได้ดำเนินการจัดทำประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย และแต่งตั้งคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา พร้อมรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ต่อผู้บริหารสถานศึกษาและคณะกรรมการสถานศึกษา ด้านที่ หก การจัดทำแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปินได้จัดทำแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา โดยเน้นมาตรการที่เข้มงวดตามมาตรการ สาม ป ได้แก่ การป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปราม ด้านที่ เจ็ด ภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมือในการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน ร่วมมือกับเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียน และส่วนราชการ เพื่อให้มีการแก้ไขภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอแม่เปิน ด้านที่ แปด การส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตให้มีความปลอดภัย
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปินได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในหน่วยงานและสถานศึกษา รูปแบบต่างๆ โดยผ่านกิจกรรม ไวท์โซน กศน.ปลอดภัยไร้สารเสพติด เน้นแนวทางการปฏิบัติภายใต้หลัก สาม ป ได้แก่ การป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปราม สอง ดำเนินการขับเคลื่อนสนับสนุนชมรม To be Number One สกร.อำเภอแม่เปิน และการจัดกิจกรรมปลูกฝังทัศนคติ พฤติกรรม และองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง โดยผ่านกิจกรรม การเรียนรู้ภัยที่เกิดขึ้นจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ การเรียนรู้ภัยที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ การเรียนรู้ภัยที่เกี่ยวข้องกับการละเมิด การเรียนรู้ภัยที่เกิดขึ้นจากสุขภาวะกายและจิต และได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ ความตระหนัก ด้านสิ่งแวดล้อมให้กับประชาชน โดยผ่านกิจกรรม การเสริมสร้างและปลุกจิตสำนึกให้กับนักศึกษาประชาชน เกี่ยวกับมลพิษทางขยะ และการมีส่วนร่วมกับชุมชน ผลงานที่ประสบความสำเร็จ สกร.อำเภอแม่เปิน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เปิน ได้เข้าร่วมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อำเภอแม่เปิน To be Number One ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง
นอกโรงเรียนอำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์มาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์กับพวกเราชมรม To Be Number One Brand ของกศนอำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์เชิญครับท่าน ห้าสี่สามสองหนึ่ง To Be อยู่ไหน To Be ครับเชิญมาแล้ว ห้าสี่สามไป
มีการดำเนินการกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนาทักษะชีวิต การดำเนินการประสบความสำเร็จ ผู้เข้าโครงการมีความรู้ความเข้าใจ ในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยสอดแทรกเนื้อหาความปลอดภัยในสถานศึกษา บูรณาการโครงการกิจกรรมต่างๆ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ต้านการค้ามนุษย์ ทุจริต ต้านยาเสพติด รู้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยประวัติศาสตร์ชาติไทย มีจิตอาสา มีภูมิคุ้มกัน To be number one ไม่พร้อมการตั้งครรภ์ และบูรณาการด้วยกระบวนการยุวกาชาด สกร.อำเภอแม่เปิน
สกร.อำเภอแม่เปิน ขอขอบพระคุณค่ะ